ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็มาเจอเจอกันอีกแล้วนะคะ ที่ช่องป๊อปคอร์นพาปั่นเนาะทุกคนเออวันนี้ก็มาในเกมมาเก๊านะทุกคน เออ วันนี้ก็สำหรับทุนน้อยงบน้อยนะคะ ก็มาในเกมมาเก๊าทุนแปดแปดแปดเออ ทุกคนอ่าว่ายังไงเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะจ๊ะแม่อ่ะไปกันเลยนะ น่าจะเล่นเกมนี้ครั้งแรกมั้งเราไปกันที่ซัก bet อาสิบบาทก่อนเลยแล้วกันเนาะซักอืมสามสิบหมุน น่าจะเล่นเกมนี้ครั้งแรกของช่องนี้นะจ๊ะ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะอ่าไปกันก่อนเลยที่สิบหมุนแรกสำหรับ bet สิบบาทของเรา เออ สวยครับ นี่ไง สวยครับไหลโอ้โห แม่ไหลยาวเลยนะ เกมนี้เขาไม่คูณใช่ไหมทุกคน เขาไม่คูณใช่ไหมระหว่างกดอะเออ เขาไม่ได้คูณนะ เออ ดอกแรกแตกไปเท่าไหร่คะ ดอกแรกแตกไป สองร้อยสามสิบสอง บาทนะจ๊ะ เหมือนเดิมเลย คลิปนี้ก็สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงนะคะ น้องๆ หนูๆ ที่อายุยังไม่ถึง สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองด้วยนะคะ นี่ไง ไปกันต่อเลยนะจ๊ะ เกมนี้น่าจะเล่นครั้งแรกนะคน ยังไม่เคยเล่นเลยนะคะ เออ มันต้องไอตัว scatter กี่ตัวทุกคน สามหรือสี่ โอ้โห วายมาสามตัวติดแบบนี้นะจ๊ะ อืม ไหลดีอยู่นะทุกคน เขาไหลดีอยู่นะ สำหรับทุน แปดร้อยแปดสิบแปด บาทของเรานะจ๊ะ มาในเกมมาเก๊าแปดแปดแปด เอาสิ เออ นี่ไง เกมแปดแปดแปดของเรา เออ อ่ะ กดเทอร์โบไปเลย ไปเทอร์โบดีกว่า เออ สี่ตัวป่ะทุกคน ยังไม่มานะจ๊ะ แต่วายมาดีอยู่นะ นี่ไงไหลต่ออยู่นะ ไหลต่ออยู่นะจ๊ะแม่ โอ้โห วายมาทีละแบบสามตัวทุกคน เกินไปนะจริงๆมาแล้ว โอ้โห แม่วายมาสวยเต็มช่องครับ สี่ร้อยสามสิบบาทสวยมาก เออ ต้องมาแล้วปะ โอ้โห ทุกคน แต่เขาไหลอยู่นะ แต่ว่า scatter เขายังไม่เข้านะ เออ มาแล้วนะจ๊ะ เป็นที่เรียบร้อย เออ ทุกคน นี่ไง ปังอยู่นะ ไหลยาวมากกว่าจะเข้า scatter รับไปเท่าไหร่ ห้าร้อยสามสิบแปด บาทนะคะ ปรบมือค่ะทุกคน เราไปกันต่อที่ scatter กันเลย เขาคูณปะ หมุนสิบห้าครั้งเลยเหรอ หรือว่าปกติมันสามตัวปะทุกคน แล้วมันอันนี้คือมันสี่ตัว แล้วมันได้สิบห้าครั้ง เขาอืมอ๋อ ตัวคูณจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เขาสะสมตัวคูณใช่ปะ นี่ไง คูณสองไปดิ เออ คูณสามไปดิ คูณสามไปดิ เออ คูณสี่แล้วนะแม่ bet สิบบาทก็มาอยู่นะ เออ เอาสิ
太好運啦！
เออ ไปกันต่อนะครับ เออ โอ้โห ทุกคนขอขอ โอ้โห ไม่ไหลนะจ๊ะ ยังไม่ไหลนะจ๊ะ เออ คูณเจ็ดไปดิ แล้วก็ต่อด้วยคูณแปด อ้าไหลไปแบบนี้สวยครับ
哇！
คิง โอ้โห คิงมาแบบนี้สวยครับ เต็มช่อง
哇！
คูณไปเลยจุกๆ เออ แตกไปแล้ว เท่าไหร่ หนึ่งพัน บาทสำหรับ super mega ของเรา bet สิบบาทเอาสี่มาแล้วนะจ๊ะ เริ่มมาแล้ว อ่ะไปกันต่อ
嗯，
เหลือหกหมุนนะทุกคน
好到冇得頂啊！
ตัวหมุนได้เยอะมากเลยอะ เออ คูณสิบเอ็ด สวยครับ ไหลสิบต่อครับเออ
哇！
นี่ไง เออ
哇！
สวยอะ สวยอะ แตกไปอีกเท่าไหร่ สองร้อยยี่สิบบาทนะจ๊ะ bet สิบนะทุกคน bet สิบคูณแปดแปดแปด
哇，好勁
เออ
啊！
เออ สวย คูณสิบสี่เข้าไป โอ้โห
哇！
แปดร้อยสี่สิบบาทเมื่อกี้ โอ้ สวยครับคูณสิบหกแล้วแม่
哇！
คูณสิบหกไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย แตกไปเท่าไหร่ หนึ่งพันเจ็ดสิบเอ็ดบาท ปรบมือนะคะ วันนี้ก็มาแบบชิวๆเบาๆเลย อ่ะ ไปกันต่อ คูณสิบหกแล้วนะทุกคน
真係太好啦！
คูณสิบหกแล้ว เออ อ่ะ เอายังไง มาเปล่า มาเปล่า ครั้งสุดท้ายแล้ว โอ้โห ไม่มา แตกไปเท่าไหร่ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า บาทนะคะ สำหรับ scatter ครั้งแรกของเรา bet สิบ บาททุกคน เดี๋ยวเรามาเพิ่ม bet กันดีกว่า เอาไปสัก เดี๋ยว มันกดไปแล้วเนาะทุกคน เดี๋ยวเราเพิ่ม bet กันดีกว่า โอ้วายมาทุกคน โอ้ถ้าผู้หญิงลงมาตรงนี้ โอ้แม่เสียดายอ่ะ สองร้อยห้าสิบหก บาท นี่ไง เพิ่ม bet เลยดีกว่า ไปที่ bet ห้าสิบเลยละกัน อ่ะ เราเริ่มมีทุนแล้วนะทุกคน เราต้องต่อยอด ถ้ามันแตกเราก็ต้องเพิ่มมันใส่มันเลยนะทุกคน ถ้ามันแตกเราก็ต้องเพิ่มเพื่อความปัง ทุนเราแค่หลักร้อย นี่ไงมาแล้ว scatter มาแล้วเป็นที่เรียบร้อยสำหรับ bet ห้าสิบบาทของเรานะจ๊ะแม่ เออ เอาสิ มาแล้วเป็นที่เรียบร้อยสิบห้าหมุนนะทุกคน เขาให้หมุนเยอะมาก ตัวหมุนเยอะมากนะ เออ ขอไอตัวชิปอะเออ มาแล้ว
哇！
ไหลคิวต่อนะแม่ ไหลอะไรต่อไหลไหมเนี่ย
哇！
ไหลเอต่อแบบนี้สวยครับ
哇！
สวยครับ สิบมาไหมโอ้สิบยังไม่มาช่องแรกนะจ๊ะ
哇！太好啦！哈哈哈哈！
สำหรับ bet ห้าสิบของเรานะแม่ เออ ถ้าเป็นห้าสิบยังแตกน้อยอยู่ฉันจะไปร้อยแล้วนะ เอออุ้ยรถมันสวยอ่ะทุกคน <laughs> ยังไม่เข้านะ เออ ลูกเต๋ามาแบบนี้ โอ้โห สี่ร้อยยี่สิบบาท สวยอยู่นะ ได้อยู่นะ ได้อยู่ ได้อยู่ เพราะมันเข้าฟรีเราไม่ได้ซื้อนะจ๊ะ หรือว่าเกมนี้มันไม่มีซื้อปะทุกคน เล่นครั้งแรกนะคะ พูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วย โอ้โห สวยครับ คูณเก้าไป
哇！
อืม แม่รับไปพันหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาท ก้อนโตไปเลยจุกๆอ่า
太好運啦！
ไปกันต่อนะคะทุกคน ไปกันต่อที่เบ็ดห้าสิบบาทของเราต้องแตกแล้วปะ ตอนนี้ต้องแตกแล้วนะ อืม สวยครับ
哇！
อืม แตกไปอีกเท่าไหร่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาท
嗯，好到冇得頂啊！
เออ ไปเลยครับจุกๆ เออ สวยครับ ไหล ไหลคิงต่อนะ แบบนี้
哇！
ไหลคิงต่อนะ เออ
哇！
นี่ไง โอ้โหทุกคน
哇，好勁
หกร้อยหกสิบบาท
啊！
สี่พันสองแล้วทุกคน โอ้โห รับไป เงินรางวัล สี่พันสองร้อยแปดสิบ บาท ทุกคนเราเดี๋ยวเพิ่มเบ็ดเลยดีกว่า อ่ะ ท้าทายไปเลย ท้าทายไปเลย เมื่อกี้ลืมกด ลืมกดออโต้ โอ้แม่เมื่อกี้ใคร ใครดูทัน เมื่อกี้กำลัง กำลังจะไปกดออโต้อะทุกคน เมื่อกี้ใครดูทันนะทุกคน บ้าไปแล้วกดไปสองร้อยทีเดียวแตกไปเท่าไหร่คะ สามหมื่นสาม โอ้โห มาเก๊าเอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะทุกคน นี่ไง ทุกคนแตกไปที่สี่หมื่นแล้ว ยังไงวันนี้ก็ต้อง ขอพอเท่านี้ก่อนนะ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าเกมหน้า ทุกคนอยากให้เล่นเกมอะไรให้ดูนะคะ คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วย ก็คือไม่ได้ตั้งใจจะให้มันแบบกดทีเดียวแล้วมันแตกอย่างเงี้ยนะทุกคน ก็คือว่าเมื่อกี้ตกใจอยู่กำลังจะไปกดออโต้ ต้องแตกมาสามหมื่นนะแม่ โอเค เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าเกมหน้านะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ กับสวัสดีแล้วก็ขอบคุณมากค่ะที่รับชมกันจนจบเนาะทุกคน บ๊ายบาย